มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยดีกว่าค่ะทหารเกณฑ์แสบ
ครับ ครับ
ใช้วิธีถ่ายคลิปผู้หญิงที่เคยคบด้วยเป็นแฟนเนี่ยหลอกถ่ายคลิปแล้วก็แบล็กเมลเขาเอาไปขู่เรียกเงินตำรวจรวบตัวได้แล้วปรากฏดูในโทรศัพท์คือคลิปเพียบเลยแล้วทีนี้ทำยังไงยอมรับสารภาพก้มกราบขอโทษค่ะ
เขาคิดว่าเขาจะขอโทษแบบไหนที่แม่เพื่อจะรู้สึกดี
แม่อยากมาถามแค่นี้ต่อไปก็แม่ยกให้ตำรวจแล้วกัน เราจะได้คิดได้
นี่
ครับ
สำนึกพลทหารพงศกรค่ะอายุ 22 ปีเข้ากราบขอขมาแม่ของน้องผู้เสียหาย
ครับ
น้องเนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดพะเยาอายุแค่ 21 ปีนะคะหลังจากเจ้าตัวไปถ่ายคลิปแบล็กเมลสาวที่เคยคบกันแล้วก็เอามาขู่เรียกเงินครั้งหนึ่งอ่ะ1,000มั่ง 3,000 มั่ง
ไม่แล้วถ้าคุณเป็นแม่คุณจะยอมยกโทษไหมล่ะทำกับลูกสาวเขาขนาดนี้
แม่เขารับไม่ได้หรอก
แม่รับไม่ได้หรอก
ลูกสาวเสียหายขนาดนี้ ตำรวจเนี่ยสามารถรวบตัวเอาไว้ได้นะคะหลังจากที่ ร่วมกับผู้เสียหายเขาใช้วิธีวางแผนล่อค่ะล่อให้พลทหารพงศกรเนี่ยเดินทางมาคุยแล้วก็ตกลงเรื่องเงินแล้วก็คลิปภาพพอเจ้าตัวไหวตัวทันพยายามตอนแรกจะขับรถเก๋งหลบหนีนะไปชนตำรวจด้วยตอนหนีเนี่ย
ครับ ครับ นี่ไง
สุดท้ายก็โดนจับได้ในที่สุดค่ะ
ครับ
เบื้องต้นพลทหารพงศกรคนนี้รับสารภาพบอกว่าข่มขู่น้องผู้เสียหายหลายครั้งเพื่อแลกกับเงินบอกถ้าไม่ได้เงินจะเอาคลิปอนาจารเนี่ยไปโพสต์ในโลกออนไลน์
ในการที่เปิ้ลโอนตังผู้หญิงเนี่ย เขาเหมือนตกนรกเลยด้วย บัดเดี๋ยวนี้ยังให้อยู่เลยเนี่ยล่างอยู่ข้างล่างเนี่ย
แล้วที่น่าตกใจคุณผู้ชมตำรวจพอเขาไปตรวจดูโทรศัพท์มือถือของพลทหาร
ยังไงฮะ
มันบอกว่าจะลบรูปให้เปิ้ล
พงศกรน่ะ อึ้งไปเลยอ่ะ
ถูกไหม แล้วเสร็จแล้วพอเปิ้ลโอนไปให้แล้วเนี่ยเปิ้ลส่ง
คลิปโป๊เปลือยอยู่ในโฟลเดอร์ Camera เยอะมาก
รูปส่งบิล
มีสารพัดคลิปเลยค่ะ
ส่งไปเช็คให้แล้ว
โอ้โห
ปรากฏว่าคลิก
เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นพวกสาววัยรุ่นที่อาจจะเคยคบหาเป็นแฟนหรืออาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนแล้วมีภาพหลุดหรือบางทีอาจจะถูกถ่ายคลิปไม่เหมาะสมเอาไว้เบื้องต้นเนี่ยคาดว่ามีไม่ต่ำกว่า8รายเลยนะคะ
ครับ โอ้ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะครับเนี่ย
ใช่ตอนนี้ผู้ต้องหารับบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยก็เคยเป็นอดีตแฟนกับผู้เสียหายแล้วก็บางทีถ่ายคลิปเก็บเอาไว้
ครับ
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมทยอยมากันแล้วค่ะ
โอ้โห
มีหญิงสาวอายุ 21 ปี 2 คนนี่ทยอยมาแจ้งความแล้วนะคะเพิ่มเติมที่สภ.เขลางนครที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางขอให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้มีพฤติกรรมถ่ายคลิปแบล็กเมล์แล้วก็เรียกเงินเหมือนกันเลย
ครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาคือทำร้ายร่างกายและขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เตรียมจะแจ้งข้อหาความผิดฐานรีดเอาทรัพย์นะคะส่วนข้อหาอื่นๆเดี๋ยวตอนนี้รอก่อนค่ะแล้วก็ตอนนี้ให้ทางสารวัตรฝากขังไปยังเรือนจำทหารต่อไปก่อนค่ะ
ครับ เอา
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้